เราจะบังคับด้วย
ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับผมวันนี้กับผม I-TIM KUNG เกมเมอร์เช่นเดิมนะครับกับเกม fun run สองกับแขกรับเชิญพิเศษสามคน คุณโอ๊ตปันปันแล้วก็ก้าวนะครับผมขอเสียงหน่อย
เย
ไม่ใช่เก้านะไม่ใช่เลขเก้าครับเก้าธรรม้ดา
เออมาถึงก้าวขาเดินนะครับผม
ผมขอเริ่มก่อนได้ไหมครับ
ไอ้
ผมขอเริ่มก่อน
ไม่ใช่เก้าเดิม
เออให้ปันปันเริ่มก่อน
เอาแล้วเราโหวตด่านนี้ละกันเอาง่ายๆ
วันนี้เราจะเล่นด่าน
แล้วคุณคนนี้แหละครับใช่ไหมครับ
คนละรอบ วันนี้เราจะเล่นคนละรอบนะครับผม
ผมบอกเลยผมกาก
เฮ้ยค้างเหรอครับคุณไอติมคุณไอติมครับคุณเล่นอะไรครับเนี่ย
ผมเล่นได้แต่อันดับสามกับสองอันดับหนึ่งก็ได้น้อยมากครับ
เฮ้ย
อันดับหนึ่งได้เยอะห้าสิบกว่า
น้อย เขาได้
เฮ้ย
โอ้ย
ห้าครั้ง
เหี้ย
โอ้ยไอ้ปันปัน
ผมนี่กากคุงเกมเมอร์เลยครับ
อย่างเช่นนิวคุงกานั่นเอง
ผม ขออภัยนะครับสำหรับ ขออภัยนะครับสำหรับคำหยาบนะครับในคลิปนี้
คุณรู้จักนิวคุงเกสไหมครับ
โอ้ไปล้อเลียน
เกย์แปลว่าล่าเริง
แล้วคุณรู้จักไทเกอร์ซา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 นครับเต้เซฟไฟยาพี่คาชาพี่
คุณรู้จักเขาไหมครับ
โอ้ย
แป้งต่างๆนานา
กระโดดรัวๆดิ
คนละเรื่องแหละ
โอ้โห
ผมว่าผมแพ้นะครับ
นำโดเลย
ใครที่ subscribe นิวคุงกานะครับไป
เราจะเป็นเราจะเป็นชนเผ่าแอนตี้นิวคุงกะ เรา
ใช่ครับอย่าอย่าอย่า subscribe นิวคุงกากนะครับ
เราคือชนเผ่า
อันสับซะใครที่สับตะไคร้ไปแล้วนะครับ
อะไรทุกคลิปนะครับอย่าลืม
ไม่งั้นไม่ไม่งั้นเราจะทำการบล็อกคุณนะครับผมจากช่องของ I-TIM KUNG เกมเมอร์ไอ้พูดแรงไปหรือเปล่าวะ
ไม่ใช่ครับ
รู้ครับ
ไม่ใช่แต่คุณนิว
รู้ครับเราที่สี่ครับเป็นไงครับผมเก่งไหมครับ
ต่อไปผมครับ
ต่อไปคุณโอ๊ต
ต่อไป
นิวคุงกากเรียกอีกอย่างหนึ่งว่านิวคุงเก
เอ้ยไม่ใช่มันอาจจะรุนแรงไปนะผมเอาเป็นว่าคนเอาเป็นว่าคนที่
แต่
subscribe นิวคุงกะก็ดูได้
ต้องออก
เอา power ไหมเนี่ย
นะครับผม ไม่ต้องไม่ต้องมันเสียกิตเตอร์เอาว่าคนที่ subscribe นิวคุงกะก็ดูได้นะครับผมไม่เป็นไร เราเราไม่
แต่เราต้อง
แต่แต่คุณก่อน
ต้องต้องเรียนก่อนว่าว่า
ก่อนก่อนคุณจะดูคุณ unsub นิวคุงก่อนนะครับ
ไม่ครับผมไม่ต้องไม่ต้องครับผม
เพราะว่าเป็นนิวคุงเกย์
เอื้อต้องครับเดี๋ยวมันแย่งเดี๋ยวมันแย่ง
แต่ถ้าคุณ ไม่
subscribe ของ I-TIM KUNG เกมเมอร์ครับ
เพื่อ ไปแล้ว
ไม่ต้องครับผมเราไม่ถือสาเดี๋ยวคุณ sub เราน้อย
ถือครับเราถือ
ก็นิวคุงเกย์ไง
วัง
แต่ถ้าใคร sub แต่ถ้าใคร
วัง
subscribe ผมแล้วมาด่าผมนี่ผมจะทำการไม่บล็อกนะผมต้อง sub ผมก่อนถึงจะด่าผมได้นะครับในคอมเมนต์ ถ้าคุณยังไม่ได้ sub ผมแล้วมาด่าผมจะทำการบล็อกครับผม
บล็อกอะไรฮะ
ด่าว่ากากอะไรอย่างเงี้ยบล็อกบล็อก
บล็อกอะไรครับ
บล็อกเลยเกมไหมครับ
อ๋อบล็อกบล็อกที่เป็นหมาใช่ไหมครับบล็อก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 อย่างนี้ใช่ไหมครับ
คนละเรื่องแล้วครับผม ช่วย
เล่นอะไรกัน
ช่วยอ่ะ
โอ้ยอันดับที่สามแล้วอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยมันติดใน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 มาติดหัวร้อน
ตันมาว่ะโอ๊ตมันติดในตัน
เฮ้ยเฮ้ยโอ๊ตโอ๊ตโอ๊ต
ไม่เอื้อเอาโดนเฉย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ตาย
ไอ้บ้าเออ
อ่ะ
ไม่เป็นไรไปได้
เฮ้ยตอนนี้ถูกนำโด่แล้วนะโอ๊ต
เขาเข้าเส้นชัยกันแล้วครับคุณโอ๊ต
เฮ้ยยังเข้าไม่หมด
คุณโตครับจะเล่นอีกแล้ว
หมดแน่นอน
อ่ะ
ครับตามที่คุณบอกเลยครับ
โอ๊ตกาก
เฮ้ย ตอนนี้ต่อไปก็คุณก้าแล้วก็มาผมนะครับผม
จริงๆอ่ะโทรศัพท์ไอติมเล่นโคตรยากเลย
ใช่ครับมันเป็นที่โทรศัพท์ครับ
เฮ้ย ตาเขาตาเขาตาเขา
ฝีมือฝี มือเก่งครับมันอยู่ที่โทรศัพท์ครับ
โอเคนะผมมาเริ่มกันเลย
ปกติผมก็ต้องได้ขึ้นแท่นแล้วแหละครับแต่ทำไมผมได้อันดับที่สี่ล่ะ
เดี๋ยวผมจะโชว์สเต็ปเทพ
อ้าว ลูกเต้าวรวัฒน์ไปไหนอะ
อ้าว
ขึ้นรถตู้แล้วนะ
เกิดการ เออตอนนี้มี
เขาจะออกกันแล้ว
ผมขออนุญาตไปแล้วนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ไปดิ รถตู้เองก็จะออกแล้วเหมือน
เอองั้นสำหรับวันนี้ยัง เอองั้นสำหรับวันนี้ I-TIM KUNG เกมเมอร์ก็ลาไปก่อนนะครับ
เดี๋ยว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  ไปแล้ว
ไปแล้วมั้ย้
เย
บายแต่ตอนนี้ยังไม่จบนะครับเรายังเหลือผมอีกคนหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการเล่นต่อนะครับผม
ผมก็จะเล่นต่อด้วยเพราะผมยังไม่ขึ้นรถไปเล่นกันตรงนู้นดีกว่าคุณไอติมครับ
ไปเริ่มกันเลย
เล่นตรงนู้นครับ
ตอนนี้เหลือเรากันแค่สองคนนะครับผมคือคุณ
ใช่คุณปันปันกับคุณก้าวขึ้นรถตู้ไปแล้วนะครับ
เหลือแต่คุณไอติมกับคุณก้าว
ตอนนี้ เฮ้ย เอาดิ
คุณไอติมกับคุณโอ๊ตนะครับผมนั่งนั่งนั่งคุณไอติมกับคุณโอ๊ต
เฮ้ยเดี๋ยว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 ไปนั่งนู้นดีกว่า
ตอนนี้ นี่เดี๋ยวเราจะโชว์สเต็ปเทพให้ดู ไป เฮ้ย Rocket League เฮ้ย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 บุจำบึดอะบุจำบึด
ตอนนี้
อ่าได้เตะจรวดอย่างเดียวเลย
ตอนนี้นะครับผมความด้วยความกากของโทรศัพท์ของคุณไอติมนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบุจำบึดอะบุจำบึดอะบุจำบึดอะบุจำบึดบุจำบึดบึดบึด
ผม ผม ผมบอกไว้เลยนะครับว่าคุณไอติมเนี่ย
อ้า
คุณไอติมเขาเนี่ย
เดี๋ยวแตก
แบบว่า คือตอนนี้เราไม่ได้ cast อยู่ที่บ้านของคุณไอติมนะครับผมวันนี้เรามา cast ที่โรงเรียน
โรงเรียน <laughs> ผู้ป้องกันตบก่อนได้บุญ
ไอ้บ้า นึกว่าเองไม่รู้
เอ้ยเอ้ยเฮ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 ้ย
ได้กี่นาทีแล้วครับ
อ่ะ เออประมาณห้านาทีแล้วครับผมคลิปนี้
โอ
น่าจะไม่ยาวเกินไปนะผมสำหรับคลิปนี้
้ ใช่ครับเพราะว่าเราในอยู่ในตอนที่เราเลิกเรียนนะครับผม
ผมเลิกเรียนนะผมเลิกเรียนแล้วก็เอาโทรศัพท์ก็ถอนโทรศัพท์มาครับผมโอ้โห
แล้วผมผมเชื่อเลยว่าคุณไอติมเขาจะไปเล่นต่อ
สำหรับวันนี้ I-TIM KUNG เกมเมอร์ก็ลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะครับผมสำหรับวันนี้ I-TIM KUNG เกมเมอร์ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแบะรวมเป็นไลฟ์ปิดนาวเลย